วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราเนี่ย ท่านสุขภาพไม่แข็งแรง ท่านป่วยเป็นโรคอะไรบ้างพวกเราทราบกันไหมเอ่ย พอทราบข่าวกันเนาะเป็นหลายโรคเลย ที่หลวงพี่อ่านมาโอ้โหในกระดาษที่ทางพระอาจารย์สนิทวงศ์นี้ได้แจ้งไปทาง ข้าราชการนี่โอ้ยาวเหยียดเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะนั้นไม่ใช่แต่งขึ้นเพราะว่าหลวงพี่จำได้ว่าวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เดินยิ้มมารับแขกมารับ พระผู้ใหญ่ เป็นพระสังฆราชที่สเตจแถวเสาที่1ที่2ที่ในห้องแก้วสารพัดนึกท่านเดินมาท่านก็ทักทายยิ้มแย้ม ท่านก็หันไปบอกพระเถระบอกว่าหลวงพ่อครับ ผมป่วยยืนนานไม่ได้ <laughs> ยืนนานไม่ได้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ป่วยนี่อย่าดูที่หน้านะหน้าผมดูไม่ออกท่านก็บอกหน้าผมดูไม่ออกหน้าผมจะดูหลวงพ่อน่าจะดูอย่างลักษณะผ่องใส ออกมาทางใบหน้าเป็นผู้ที่มีรอยยิ้มเป็นปกติจะดูไม่ออกเลยถ้าดูจากใบหน้าท่านนะว่าท่านป่วยอยู่แต่ถ้าดูรูปส่วนอื่นนะวันนี้เราคงเห็นรูปกันบางส่วนแล้วใช่ไหมเอ่ย ก็เป็นรูปจริงที่พวกเราเห็นแล้วก็สะเทือนใจใช่ไหมว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราเนี่ยท่านกำงานหนักเลย มาเป็นเวลายาวนานแต่ว่าท่านอดทนนะเดินเดินจริงๆเจ็บขานะเดินแล้วเจ็บแต่ว่ายิ้มได้นะ โหเป็นเราแค่ นั่งแล้วเหน็บกินพอลุกจากที่หน่อยไปไงโอ้ยโอ้ยจุงทีโอ้ยแต่ท่านนี่ ไม่มีโอ้ยเลยนะ เดินนิ่ง หลังตรงเลยนะ